เงิน
เว้าคือหลาย
เอ้า
ข่อยนี่ทางงวดนี้ถือ
ซื้อน้ำเจ้านี่เศร้าคุณเศร้าสามโตคันถึงสามโตก็โอเคคันถึงสอง
อืม
อืม
โตก็ได้หน่อยบาทก็อีกเจ้าหนึงก็เศร้าคุณเศร้าสี่สิบคูณสี่สิบหกสิบแปดสิบบาทสูงสุดเท่านั้น
อืม หวยค่อยนี่
แต่ว่าทุกงวดบาทนี่ไทยเล่าวไทยเล่าวได้บาทนี่เล่าวนำเอาเล่าวไทยเล่าวไทย
ถึก ถึกถึงเงินเนาะ
อืม
ข่อยนี่มันดึก
ที่แปดงวดจนคนขายว่า อันเขาสิได้หนีได้อพญาค่ำจนข่อยนี่ละว่าข่อยนี่เป็นผู้เว้าพญาค่ำเขาสิได้เจ้าหนีข่อยว่า
อืมมาอยู่บ้านนี้แล้วบัดนี้
แสดงว่าดวงเราขาวเสือหลายๆลูก
โอ้ยแสดงว่าขี้ดินทรายมันอมจนมึกอันนั้นนี่นี่เฮ็ดจะไปนั่งคัดแนวไหน
ไม่เป็นไรแล้ว เอาไม่ต้องคาดดอก
บ่ไปลงลงน้ำมันก็ละลายเอา
บ่ บ่บ่ต้องคาดให้มันเป็นแบบ
เอา
บ่ได้คัดได้เอามือได้ลูบเอา
ธรรมชาติ
เออเอานี่น้ำมัน
เออ
มันขี้ดินทรายมันอมเนาะมันไหลมากเนาะ
น้ำมันนั่นก็ได้น้ำมันมะพร้าวเช็ดเช็ดเช็ดเงาวับเลยเดี๋ยว
บ่ให้มันเป็นธรรมชาติของมันนะ
เป็นอย่างนี้ก็ได้
มันก็เป็นจังซี่แหละมันอยู่ในห่วย
เออ เอออย่าไปคาดให้มัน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 เกรียง
โอ้อันนี้
ข่อยว่าจะบ่พาอีหยังลงปุงปุงมา
คุณแวว
ว่าน่ะมันไปถึงบาทหาว่ามันบาทกันก็
โอ้ยเน็ตบ่มีแล้วแววเอ้ย
ง่วงนะ
สิเล่นน้ำสาวแววอะ
ว่าติดต่อสาวบ่ได้แล้วบัดนี้
อืม
คอยไปใส่เน็ตฟ้านออกข้างนอกก็บ่ได้
อื้อหือ
เบิ่งมันสิเงาว่ามันสิอั่นสะท้อนบ่แต่ว่ามันเป็นสามตัวอยู่เด้
แต่เงินเงินแต่ละแบงค์ยี่สิบแล้วมา
เบิ่งในหนึ่งก็เป็นสิบเก้าเบิ่งในหนึ่งก็เป็นสิบสี่
มาพร้อมบาทเด้บัดนี้
คือเนาะมันเป็นจังซั่นเนาะ
อืม แล้วว่าเราเห็นที่แรกแล้วว่าสิบเก้าแล้วว่า
แม่นข้อยก็เบิ่งซั่นข้อยก็ว่า
หืม สิบเก้าบ่
เออพ่อใหญ่
ก็ถือแล้วสิบเก้าผมซื้ออยู่เมื่อเช้านี้
พ่อใหญ่
เออ
พ่อใหญ่นี่เราซื้อลอตเตอรี่
แต่ว่าแล้วหลังที่แรกแล้วว่าสิบเก้าแล้วว่าอืม
สิบเก้าเออแล้วว่า
สิบเก้า
แล้วว่าเห็นที่แรกเบิ่งจังหนึ่งเจ้าว่าสิบสี่ข้อยเบิ่งจังหนึ่งข้อยก็ว่าคือสี่
แม่น แม่นล่ะ คือสี่คือเก้าเนาะ
อืม เป็นจังซั่น
เป็นสองอย่างนะ
แต่อันย่างตาข่อยก็บ่ดีดำดำๆแนวข่อยแนวบ่เห็นดอก
ข่อยกันตาข่อยก็บ่ดี
ตาข่อยบ่ค่อยดี
โอเคโอเค